สวัสดีค่ะ จากครัวสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ เมนูวันนี้นะคะ สมพรจะมีเมนูแกงป่ามะละกอใส่หมูสับนะคะ มะละกออันนี้ก็เหลือจากการทอดเมื่อวาน วันนี้ก็เลยนำมาแกงป่าใส่หมูสับนะคะ สมพรเองไม่ค่อยได้เคยแกงนะคะ แกงมะละกอส่วนมากจะเป็นผัดมากกว่านะคะ วันนี้ก็เลยนำมาแกงนะคะ แกงป่าใส่หมูสับจ้า เครื่องครบแล้วนะคะ เราก็ไปแกงกันเลย เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เราจะมาเจียวเครื่องแกงเผ็ดกับน้ำนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ คนพริกแกงให้ละลาย เมนูแกงเผ็ดฟักทองนะคะ เครื่องแกงเผ็ดสีสันสวยนะคะ เมื่อเราผัดพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูที่เราสับไว้นะคะ มาผัด เครื่องแกงหอมแล้วจ้า เราก็ใส่หมูลงไปเลย เมนูนี้นะคะ สมพรเพิ่งจะเคยแกงแค่ครั้งสองครั้งเองนะคะ ส่วนมากก็จะนำมาผัดแล้วก็นำมาทอดนะคะ สำหรับมะละกอ ใส่หมูสับลงไปเลยจ้า ผัดหมูให้สุกนะคะหมูก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะละกอที่เราใส่ไว้นะคะ ซึ่งเหลือจากการทอดเมื่อวาน ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทำกินเองในครอบครัว อร่อยอร่อยค่ะ ใส่มะละกอลงไปเลยนะคะใส่มะละกอลงไปแล้วนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ น้ำแห้งนะคะ เติมน้ำเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรส แกงป่ามะละกอค่ะ ใส่หมูสับ เราก็มาเติมน้ำนะคะ ให้เยอะอีกหน่อยหนึ่ง ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำนะคะ ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็รอให้มะละกอสุกนะคะ แกงป่ามะละกอใส่หมูสับนะคะ ก็เป็นเมนูพื้นบ้าน อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อย ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ก็ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ นี่นะคะ ก็รอให้มะละกอสุกก็เสร็จแล้วนะคะ มะละกอก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูเลย วันนี้ที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบทานแกงเผ็ดมะละกอ ก็นำไปทำทานกันนะคะ สุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพรา เสร็จแล้วนะคะ สีสันน่าทานมากเลย เสร็จแล้วจ้า ไปตักใส่จานกันเลยนะคะ กำลังร้อนๆเลยนะคะ มะละกอก็ใส่เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ หรือใครจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆก็ได้นะคะ กินกับข้าวสวยอร่อยๆค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ มาจ้า มาทานด้วยกัน อร่อยอร่อย แกงเผ็ดนะคะ นี่เป็นแกงป่ามะละกอ ใส่หมู จานใหญ่ด้วย อร่อยเลยนะคะ กินกับข้าวสวย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ช่องสมพรเมธีสกุลกาญจน์ค่ะ ไปจ้ามาทานด้วยกัน พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ